ค่ะในลำดับแรกนะคะขอมอบโล่เกียรติคุณค่ะเพื่อเป็นเกียรตินะคะแก่โครงการชลประทานอุบลราชธานีค่ะที่ได้รางวัลที่สี่นะคะการพัฒนาคุณภาพการบริหารนะคะจัดการโครงการชลประทานประจำปี สองห้าหกสี่ ค่ะขอเรียนเชิญนะคะนายสัมพันธ์เดินสิริรัตน์ค่ะผู้อำนวยการนะคะโครงการชลประทานอุบลราชธานีเป็นผู้รับมอบค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการมอบโล่เกียรติคุณเพื่อเป็นเกียรติแก่ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ห้านะคะโครงการชลประทานอุบลราชธานีรางวัลที่สี่นะนะคะการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการระดับโครงการชลประทานค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเชิญนายมารุตองค์สถาพรค่ะหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ห้าค่ะ
ในลำดับถัดไปนะคะเป็นการมอบเกียรติบัตรค่ะให้กับผู้ที่มีส่วนร่วมนะคะในการพัฒนาคุณภาพการบริหารการจัดการโครงการชลประทานค่ะ และส่งฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาประจำปี สองห้าหกสี่ นะคะจำนวน ยี่สิบสอง ท่านค่ะ ท่านแรกนะคะนายสัมพันธ์เดินสิริรัตน์ค่ะผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีค่ะ
ท่านที่สองค่ะนายวุฒิชัยศรีทองค่ะหัว หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานค่ะ
ลำดับที่สามนะคะนางณัชริยาทองเพชรค่ะนักจัดการงานทั่วไปชำนาญงานค่ะ
ท่านต่อไปค่ะนายธนกรองค์สถาพรค่ะหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่หนึ่งค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะนายชัยการสุภเกตค่ะหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สองค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะนายอรรถกรนนทดีค่ะหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สามค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะนายปรีชาล่าวิเศษค่ะหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สี่ค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ นายมารุตองค์สถาพรค่ะหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ห้าค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะนายกิตติพงษ์กาญจนรักษ์ค่ะหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่หกค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ นายรัชพลจิตเจริญค่ะ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ เจ็ด ค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะ นายกันตสิทธิ์ค่ะ ธนพลพิพัฒน์นะคะ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ แปด ค่ะ
ลำดับ
ลำดับถัดไปค่ะ นายสุทธิพงษ์ภาชนะภูลนะคะ นายช่างชลประทานค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ นายทิวะจันทรัตน์ค่ะ นายช่างโยธาค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะ นายพานุวัฒน์พัฒนภูมิค่ะ นายช่างโยธาค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ นายณทีวงเสนาค่ะ พนักงานขับรถค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะ นางสาวจรินทร์กิ่งทองค่ะ นักจัดการงานทั่วไปค่ะ
ต่อไปค่ะ นางสุพิษบุญทศค่ะ เจ้าพนักงานธุรการค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะ นางสาวเยาวนินทร์วงคำค่ะ พนักงานทั่วไปค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ นางสาววนิดาภูลศรีค่ะ พนักงานทั่วไปค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะ นางสาวกัญญพัฒน์สมพรค่ะ พนักงานทั่วไปค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ นายอภินันท์นึกชอบค่ะ พนักงานทั่วไปค่ะ
ซึ่งนี่นะคะก็เป็นบุคคลค่ะที่ได้รับรางวัลนะคะทั้ง ยี่สิบสอง ท่านค่ะลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญนายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด นะคะ กล่าวให้โอวาทแก่ผู้ได้รับรางวัลเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติ ยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นประธานในพิธีมอบ ประกาศเกียรติคุณนะครับ ก็ ขอขอบคุณทีมงานอุบล นะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะท่านผอ.นะครับ แล้วก็น้องๆที่ช่วยให้ โครงการ อุบลประสบความสำเร็จนะครับผอ.อุบลคงทำคนเดียวไม่ได้นะครับ ก็คงต้องอาศัยน้องๆ อาศัยทีมงานนะครับ โดยเฉพาะ สบอีกคนหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่ทำให้ ประกวดฝ่ายของเราได้ลำดับสี่ของประเทศนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้ผอ.อุบลนะครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ค่ะ ความมุ่งมั่นนะคะตั้งใจทุ่มเทในการทำงานนะคะ ล้วนแล้วมีอยู่ในตัวทุกคนค่ะ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเพื่อพัฒนาตนเองเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นการได้ร่วมมือร่วมใจพัฒนาองค์กรชลประทานของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้เช่นเองเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะค่ะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้ทุกๆท่านค่ะในการร่วมมือร่วมใจกันนะคะในการพัฒนางานนะคะด้านชลประทานในทุกๆปียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับช่วงพิธีพิธีการในวันนี้นะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะเราสองคนนะคะจากงานประชาสัมพันธ์และสารสนเทศขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ